เป็นพรีเซนเตอร์วันนี้ค่ะ
เอาเลยไหมคะ
เอาเลยลูก
โอเคค่ะ รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดของ
อ่า
BioActive ค่ะ ซึ่งเป็นตัวเอ่อ Concentrated Liquid Gold ค่ะ เป็นตัวสีทอง ซึ่งช่วยมันคือผลิตภัณฑ์ มันคืออาหารเสริมที่มากกว่าอาหารเสริมอะค่ะ เพราะว่ามันช่วยซ่อมแซมจากภายในสู่ภายนอกเลยอะค่ะ
แต่เมื่อกี้บอกว่า
หลายคนก็จะว้าวเหมือนกันว่าเอ้ยคิมมาเอ่อจอยกับที่นี่ได้ยังไงอะไรยังไง
ใช่พี่เมย์แบบว่าเลือกมาเลย
ใช่ ใช่ค่ะ จริง ๆ คือรู้จักกับพี่เมย์มามาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็ก็มีการคุยงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้เห็น Product ต่างๆ ที่เขาตั้งใจทำออกมามาก ๆ เลยอะค่ะ แล้วก็พอพอเขาเล่าเรื่องสูตรตัวนี้ให้ฟังคือไม่ลังเลเลยอะค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนที่กินแบบคอลลาเจน BioActive อยู่แล้วด้วยค่ะของเขา
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าแบบเห็นความเปลี่ยนแปลงของผิวจริงๆอะค่ะ พอเขาติดต่อมาปุ๊บก็คือแบบรับเลยค่ะ แล้วก็พอฟังเรื่องสูตรอะไรต่างๆ
อ่า
ก็รู้สึกว่าแบบ innovative มาก แล้วก็ว้าวมากๆเลย คือแค่แบบสโลแกนของเขาอะค่ะ tagline ก็คือแบบ gold drink one drop แล้วก็เอ่อเอ่อ one drop stop aging ก็คือสามารถแบบ stop aging ได้จริง
อ่า
ๆ เลยค่ะแค่
อ่า
drop เดียว
อ๋อคือมันตอบโจทย์เรายังไงบ้างดีกว่าที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราต้องต้องมาแล้วต้องเป็นแล้ว
รู้สึกว่าตอบโจทย์มาก ๆ เลยค่ะ เพราะคิมเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีอยู่แล้ว แล้วก็ใส่ใจในเรื่องของ anti aging แล้วก็เรื่องของสุขภาพอยู่แล้วค่ะ การที่แบบเราจะเลือกอะไรเข้ามาใส่ร่างกายของตัวเองเนี่ยคิมก็ค่อนข้างแบบ picky มาก ๆ เลยอะค่ะ แล้วก็พอพอเป็นตัวเนี้ยมันช่วยซ่อมแซมถึงระดับเซลล์ผิวเซลล์เซลล์ข้างในของเราเลยอะค่ะ จนทำให้แบบพอข้างในมันดีมันก็จะออกมาเปล่งปลั่งเป็นข้างนอกได้อะค่ะ
เรียกได้ว่าหายากมากกับผลิตภัณฑ์ที่ครอบคลุมขนาดนี้ถูกไหม
เรียกว่าหายากค่ะ แล้วก็แบบต้องต้องไปถามพี่เมย์นะคะ เรื่องสรรพคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเราฟังแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน Amazing มาก ๆ เลยอะค่ะ เพราะว่าเขาเอาของดีมาจริง ๆอะค่ะ แล้วก็ตัวนี้อาจจะแบบอาจจะราคาแรงกว่าตัวอื่น
อ่า
ๆ นิดนึงค่ะ แต่ว่ารับรองว่าต้องชอบมาก ๆ แน่นอน ก็คืออยากให้ทุกคนได้ลองกัน แล้วก็เปิดใจลองตัว Concentrated Liquid Gold ด้วยนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คืออร่อยมากจริงจริง
เออ
อร่อยมาก
อร่อยจริง
สีทองค่ะ
ทอง
ใช่
golden
Gold ใช่
มันมีวิธีการกินยังไงเพราะว่ามันเป็นรูปแบบใหม่ๆที่เป็นแบบน้ำ
เออ
แล้วไม่
แบบ Amazing มาก
ใช่ ก็คือแบบว่าก็จะเป็นตัวตัวซองเนาะคะ
ต้อง
แล้วก็แบบปิด แล้วก็เทใส่แก้วก็คือสามารถกินกับโซดา
อ่า
หรือว่ากินกับน้ำเปล่าเย็นๆ ก็สดชื่นใจมาก แนะนำให้กินตอนเช้าค่ะ
อ่า
เนี่ยเขย่าแล้วก็สวยเลยบีบปุ๊บเขย่าปั๊บ
สวยเลย
ใช่ค่ะ อย่างตัวตัวคอลลาเจนคิมก็ได้กินนะอย่างก่อนมางานเราก็ได้มีการทดลองแล้วก็ boost boost ผิวเราดูซิว่าแบบจะได้ผลจริงหรือเปล่า อย่างที่เขาเคลมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองจากตัวคอลลาเจนก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันลื่นจริงๆอะค่ะ
เออ เออ เออ
คือเห็นเลยว่าแบบมันต่างอะค่ะคือผิวมันลื่นแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันใสแล้วมัน
เออ
fresh ยิ่งยิ่งพอได้กินตัว Gold อะค่ะรู้สึกว่าว้าวแบบมันเป็นอะไรที่เป็น combination ที่ดีมากๆของพี่เมย์เขาเก่งมากๆจริงๆ
อ่ะอยากให้คิมฝากผลิตภัณฑ์ดีๆที่มาในรูปแบบใหม่
ฝาก
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Concentrated Liquid Gold นะคะ ก็เป็น innovation ที่แบบล้ำมากๆ มากกว่าผลิตภัณฑ์ดูแลอ่าผิวนะคะ แต่ว่าคือสามารถเข้าไปสู่ถึงแบบเซลล์เลยอะค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองกันค่ะ
พี่คิมขออนุญาตสอบถาม
ยิ้มสวยขึ้นนะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เออเป็นไงบ้างคะแบบโอ้ยิ่งแต่งยิ่งสวยยิ่งตั้งแต่มีสามีสวยขึ้นทุกวัน
โอ้ยกินตัวนี้ค่ะ <laughs> Concentrated Liquid Gold ค่ะ
อ่ะ
เราก็จะเป็นร่างทอง
ไม่รักทอง
ช่วงช่วงนี้ช่วงนี้แบบมี plan อะไรไหมคะกับพี่หมากเป็นพิเศษไหมเอ่ย
plan อะไรเหรอ ก็วางแผนเอ่อครบรอบงานแต่งงานเนาะ
อ๋อแป๊บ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 ป่ะ
เดือนหน้า แป๊บเดียวจะสองปีแล้วอะสองปีเร็วมาก
เออ
จากงานแต่งคือยังจำได้ทุก moment เลยอะว่า detail งานอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าเชื่อว่ามันสองว่าผ่านมาสองปีแล้วอะ
เออแล้ว plan ไว้
แต่เหมือนคู่เราเหมือนคู่เราฮันนีมูน
ตลอด
เออสองปีผ่านไปก็ยังเหมือนฮันนีมูนกันอยู่
ไม่
มันจะหวานอะไรขนาดนั้น
เราก็เที่ยวกันปกติ
เนาะ
เออ อ่ะแล้วปีนี้ที่ plan ไว้มันมีอะไรที่จะดูแบบเซอร์ไพรส์ได้มากกว่าปีแรกไหมเออ
ปีนี้เหรอคะ ก็จริงๆปีนี้ก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะไปไหนเมื่อเช้ายังคุยกันอยู่เลยว่าแบบเราจะไปไหนดีไหมอะแต่แบบ
อ่า
ไปต่างประเทศก็ไม่ทันเพราะว่าต่างคนต่างก็มีงานมันชนกับวันครบรอบพอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็เลยแบบเอ๊ะหรือเที่ยวไทยเนี่ยแหละ
อ๋อ อ่า
อาจจะเที่ยวทะเลอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เราห่วงไหมเวลาพี่หมากเที่ยวทะเลพี่หมากชอบชอบปล่อยจอย
ชอบโชว์อ่ะชอบโชว์อ่ะ
service อ่ะ
ไม่โชว์ที่เมืองไทยก็โชว์ที่เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ย
ก็คืน คืนให้
คืนกำไร
ทุกคน
อ๋
เหรอ
นะคะใช่
รู้สึกไงเวลาเขาโชว์เหมือนเหมือนณเดชน์ก็โชว์เอาไปด้วยกันก็โชว์เรารู้สึกยังไงมีห่วงมานะวันเนี้ยในในฐานะภรรยาคุณ
อ
มีห่วงไหมเหรอก็นิดก็นิดนึงถ้าเขาตั้งใจมาก
อ๋อ
เราจะรู้ได้ไงเขาตั้งใจ
เขาเขาเคยมีเขาเคยมีเจตนาที่ตั้งใจมากๆไหม
มีค่ะ
จับได้ยังไง
ก็แบบไม่ยอมกินอะไรก็จะโชว์ซิกแพคอะไรอย่าง
โอ้
เออ
เงี้ย
เอาล่ะปล่อยโป๊ะแล้ว
เราก็จะกินเถอะ
เออ
กินเถอะกิน
เออ
คือเราจะไม่ยอมให้เขาแบบมีโอกาสได้โชว์
เถอะ ได้ โชว์บ้างแต่ว่าแบบเอออย่าบ่อยเดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้น
อย่าบ่อยอย่าบ่อย เออ เออ
มันห่วงมันห่วงหรือมันยังไงมันหึงมัน
ห่วง
ก็หวงนิดนึง
ห่วงห่วงแบบไปนั่งเช็คคอมเมนต์สาวๆที่เข้ามาแซวสามีเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น
อะไรรู้สึกไงว่า เวลาเขาโชว์แล้วคนชอบมาใส่ไฟลุกในไอจีแบบไฟลุกไฟ
เออ
เออ
ไฟลุกไฟลุกใต้ไอจีเต็มเลย
ลุกอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ภูมิใจนะใจหนึ่งก็รู้สึกภูมิใจอ่ะที่แบบว่าเออมีคนแบบเห็นแล้วแบบเออเขาหุ่นดีเขาหล่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแต่อีกใจหนึ่ง
อีกใจหนึ่งมันบอกว่าไง
อีกใจหนึ่งก็แบบเออพอเถอะ
โอ๊ย ไม่แล้วแล้วเขาเป็นหนุ่มฮอตอย่างที่คนมาไฟลุกใต้ไอจีอย่างนั้นไหม
ยังไงอะคะ
เขาเป็นหนุ่มฮอตไหม
เออเพราะเขาบอกว่าพอพี่หมากแต่งงานแล้วพี่หมากก็จะฮอตมากขึ้น
ก็ฮอต
เออ
ก็แน่นอน
อันนี้จะพูดอะไรว่ายังไงก็เป็นของฉันเหรอหรือว่ายังไง
เอาอวดสิอวดสิ
ฮะ
อวดสิอวด
ก็ได้ก็ชื่นชมไปนะคะ
เออ
He's mine เนอะ
เออ
คือถ้าไม่ติดจะหยิบทะเบียนสมรสขึ้นมาด้วยนะ
ของฉัน
เออ
ใช่แต่ว่าอยู่อยู่ในกรอบไหมใช่เอาเอาต้องพกไปด้วยทุกที่
เออ ไม่
ก็ได้แค่มองอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เออ
อ่ะอย่าง
ใช่
อ่ะ
ล่าสุดที่ณเดชน์เขาลงลงรูปถักเปียอ่ะเราก็ทำไปเข้าไปทรงไปแซวอันนี้คือส่งสัญญาณอะไรยังไงให้คุณสามีเราคะ
อ๋อ ก็คือ <laughs> ก็คือก็คืออยากให้พี่หมากมี moment แบบถักเปียแบบนี้บ้าง
อ่า
คือพี่หมากเป็นผู้ชายแบบ
แมนแมนเลย
แมนแมนแบบ
เออ
แมนแมนไปไหนคิมเคยให้เขาแบบลองบีแบบถักเปียให้หน่อยได้ไหมจะไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คิมถักไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็เขาว่าแหม่เขาอยากมีลูกผู้ชายไง
หรือเปล่าอย่างงี้
ใช่
เออ
เขาก็ยังยืนยันอยู่แต่ว่าเราก็พยายามจะเปลี่ยนความคิดเขา
เออ เพราะเราอยากได้ผู้หญิงอย่างเงี้ยเหรอลูก
จริงๆคิมอะไรก็ได้แต่คิดว่าผู้หญิงก็น่ารักดี
อ้าว
เออก็มีทั้งสองคน
เออ
ไม่
มา
เออ
ไม่
เออ
คนเดียวยังไม่รู้จะเมื่อไหร่เลยเนี่ย
เออ
จริงๆนะณตอนนี้เราพร้อมหรือยังหมายถึงเรื่องสุขภาพที่ก่อนหน้านี้มันต้องไปคอนติ
ไป
เออ
ใช
follow up อะไรอยู่
แล้ววันนี้มันมันโอ
่
อะไรอย่างเงี้ย
เคหรือยัง
ตอนนี้ก็คือสุขภาพแข็งแรงแบบกลับมาปกติร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ แต่ว่าเรื่องของ
อ่า
จิตใจดีกว่า ที่ตอนนี้มันรู้สึกว่า พอมันป่วยตอนนั้นมันมันก็เลยไม่ได้อยากจะมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็เลยทิ้งช่วงมา
อ่า อ่า
แล้วก็เออก็เลยโฟกัสเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักค่ะตอนนี้
อ่า
ยังต้องไป check up กับคุณหมอไหมอะคะ
ก็ยัง follow up อยู่เรื่อยๆค่ะ
อ่า
คุณหมอว่ายังไงบ้างจริงๆแล้ว
จริงๆ ตอนนี้ก็คือหายหายแบบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเลยค่ะเพราะบอกว่าแบบตอบสนองกับยาได้ดีมากๆแล้วก็บวกกับดูแลตัวเอง
เออ
ดีมากมากกว่าเดิมอีก
อ่า
มันมันมีโอกาสกลับมาไหมครับพี่คิม
ด้วยซ้ำ จริงๆโรคอันนี้มันก็มีโอกาสกลับมานะคะแต่เราก็คือต้องดูแลตัวเองไปเรื่อยๆอะค่ะไม่แล้วตอนนี้ต้องกินยาอีกไหมหรือต้องฉีดอะไรอีกไหมไม่ต้องหรอ
อ่า
ตอนนี้ยังไม่ต้องค่ะ
อ่า
ตอนนี้เป็นการ กลับสู่ routine เดิมที่แบบดูแลตัวเองออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำคัญที่สุดคือการพักผ่อนไหมคะ
สำคัญที่สุดคือการพักผ่อนจริงๆก็ก็สำคัญมากๆเลยเหมือนกันนะคะตอนนี้ก็นอนสองทุ่มตื่นหกโมงเช้า
ตื่น
เอ
เออ
ใช่
ออ่ะ
พยายามดูแลตัวเองค่ะ
เออ อ่ะขออนุญาตอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องนิชาเรื่องนิชาที่เป็นดราม่าเห็นปะ
น้องนิชาไปซับหน้า
อ๋อที่ซับหน้าใช่ไหม
เออมัน รู้สึกยังไงแค่แบบมันเป็นแค่ช็อตนิดเดียวแล้วเขาแคปมา
มัน มันช็อตเดียวแต่ดราม่ายิ่งใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยิ่งใหญ่เลยเหรอ
โอ้ คนบอกไม่เหมาะสมอย่างงู้นอย่างนี้
ฮะ
นิชาโดนเยอะมาก
เขารู้ใช่ไหมว่าเขาแต่งงานแล้วอ่ะ
เออเขาเลยอาจจะมองว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะแต่งงานแล้วอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
คนไปว่าน้อง
คิมว่าคิมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรในการซับนะคะ
อืม เออ
แล้วก็แล้วก็คิดว่าเป็นการช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานที่เป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราก็มีการซับให้กับพวกเพื่อนๆที่เราแบบว่าทำงานด้วยอย่างวันนั้นคือเหมือนเหมือนพี่หมากจะช่างแต่งหน้าเข้ามาไม่ได้มั้งเหตุการณ์นะแล้วก็เหมือนมีอะไรติดหน้าด้วย
เออ เพื่อนเพื่อนเรา เออ เออ เออ
มันก็เป็นเรื่องปกติมากเลย
เออ รู้สึกเห็นใจไหมคะที่แบบว่าอะความมีน้ำใจของน้องเขากลับต้องมาโดนดราม่าอะไรแบบเนี้ย
อืมมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงๆมันเป็นมันเป็นเยอะเลย
จริงเหรอโดนว่าไม่เหมาะสม
ใช่ใช่
เออดูหนังดีกว่านะคะปากกัดตีนถีบค่ะ
ปากกัดตีน
แล้วก็ไปอินในเรื่องในในหนังดีกว่าค่ะ
ปากกัดตีนถีบปากกัดตีนถีบปากกัดตีนถีบ
ปากกัดตีนถีบ
เออ
แสดงว่าคือดราม่าอย่างนี้ไม่กระทบกับหมากกับคิมเลยเพราะว่าไม่ได้
ใช่ค่ะ
ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรยิ่งเรื่อง
สนใจ
ไม่คิมคิดว่ามันชัดเจนมากเลยอ่ะมันคงไม่มีใครมี intention แบบ
อืม
หรือความตั้งใจที่จะแบบทำอะไรอย่างนั้นหรอกค่ะ
เออ
ไม่ได้เล่าแต่ว่ามีคนแท็กมามีผู้หวังดีแท็กมาเยอะเลย
เออใช้คำว่าผู้หวังดี
ใช่ ใช่แล้วเราก็เออแล้วทำไมอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้อะไร
เออ แล้วแล้วพอหลังจากเกิดเรื่องได้มีการคุยถามอะไรกับพี่พี่หมาก
ก็คุยก็คุยพี่หมากว่ามีอะไรติดหน้าแล้วก็เป็นแบบจังหวะที่ช่างแต่งหน้าเข้ามาไม่ได้อะไรประมาณนั้น
เออ ช็อตแป๊บเดียวเองด้วยเนาะอะไร
ใช่ค่ะ
โอเคครับโอเค
อ่ะก็เคลียร์เคลียร์ไป
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อินเสิร์ตกัน
ค่ะ
นะ
จริงๆ